ตั้งแต่พ่อผมเสียไปก็มีแค่แม่กับน้าที่คอยดูแลผม
ไปก่อนนะลูก
แม่ไปไหน
ไม่เป็นไรนะ แม่เขาไปทำงาน เดี๋ยวเขาก็กลับมา
แม่ง เฮ้ย มึงทำอะไรตรงนั้นวะ ออกมา มาตีป้อมเอาเอาเอาไอ้เหี้ยแม่งโอ้
ไอ้เหี้ยแม่งกูแม่งโคตรเบื่อแม่กูเลยว่ะ
แล้วมึงจะทำไงวะ
เออช่างแม่งเถอะ
ตีป้อมดิ เอาดิหมอ
เอาดิ
นี่พวกเธอทำอะไรกัน
เฮ้ยกูมาเว้ย
หยุดนะ ไปไหนจอนสัน
ต้องมายุ่งเรื่องของผม
สันเธอทำแบบนี้ได้ไง ทำไมเธอถึงไม่เข้าเรียน รู้ไหมทำแบบนี้พ่อแม่เสียใจนะ
คุยไปรู้อะไรเห็นแม่ผมเลยเหรอจะสนใจ
หยุดอยู่ดีนะจอนสัน ตามครูมา ค่ะครูบีพอดีนายจอนสันและเพื่อนๆเขาโดดเรียน อยากให้ครูบีช่วยจัดการแทนด้วยนะคะ
ได้ค่ะ จอนสัน เธอไปทำอะไรมา มีปัญหาอะไรกับทางบ้านหรือเปล่า ทำไมทำตัวมีปัญหา
ขอไม่พูดได้ไหมครับ
แล้วเธอโดดเรียนไปที่ไหนกับใครบ้าง
หลังห้องน้ำหญิงกับ นายวิทย์กับ นายนนท์
ครูรู้นะว่าเธอมีปัญหากับทางครอบครัว มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาครูได้นะ
แล้ววันหนึ่งแม่ก็กลับมา
ลูกแม่ทำไข่ข้าวเช้าของลูกมาให้ น้ำลูก ลูกไม่กินไข่แดงเหรอ
แม่ไม่เคยอยู่ แม่จะรู้ได้ยังไง
ไปก่อนนะแม่
ลูกจะไปไหนอ่ะ
จะไปไหนก็เรื่องผม
เฮ้ยดูนี่ดูวะ โอ้โห แม่งโคตรฮอตเลยว่ะเฮีย เจ๊เซ็กซี่ชิบหายสัตว์ มึงไปลองป่ะ โอ้
กูอยากดังว่ะ
อะไร อ้าว
ไปไหนมา
มึงแม่งไปลองไหม ไอสัตว์เฮ้ย
ไป ผมชื่อจอนสัน เฮ้ยมีเด็กใหม่เหรอวะ
นี่นี่เพื่อนกูหาคำตอบอยู่วะ นี่ดิ เฮ้ยไม่เด็กใหม่มันน่าเกลียดจังวะ
สงสัยเรานับน้องใหม่แล้วว่ะ เฮ้ยไอ้นนท์ไอ้วิทย์จัดการ
เอาเว้ยเอาเว้ย ไป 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 ไปเฮ้ย อะไรวะ ไปดิ เอาดิวะอย่าขัดขืนดิวะไอ้เหี้ยแม่งถอดถอดถอดดิวะ ถอดดิ เอ้ยมึงเอาไงมึงต่อยแล้วเว้ย เออสัตว์แม่ง ถอดถอด ที่อยากได้คืนออกมาเอาข้างนอกนะเว้ย
เฮ้ยเด็กใหม่อยู่นี่เองเหรอ
นี่น้ำแต่คำขอโทษที่พวกกูแกล้งมึงอ่ะ
มึงไม่คิดจะรับน้ำใจพวกกูหน่อยเหรอ
เอาไปดิ
นิดนึง นิดนึง เออ
สำลักอะไรของมันวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
เย้ ไปเว้ย
โดนลุมก็สนุกดี
เออสนุกดีว่ะ
ไปไปกันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงมาทำไมวะ
มึงเป็นไงบ้างวะ
เข้ามาก่อนดิ ปิดแม่งเลย มึงเชื่อกูทำไมวะ
พ่อมึงเป็นไงบ้างวะ
สบายดี
แล้วมึงย้ายมาย้ายโรงเรียนทำไมวะ
กูจะย้ายไปที่ไหนมันก็สิทธิ์ของกู
กูรู้ว่าเป็นสิทธิ์ของมึงกูถามไม่ได้หรอวะ
มึงจะถามหรือมึงจะซ้ำเติมกูวะ
ที่กูถามกูเป็นห่วงมึงนะเว้ย